ครับอะไรทำให้คุณโบถึงเปิด ส่งรูปคุณแตงโมเป็นคนแรกๆนะครับ
พี่โบไม่มีรูปไอ้ที่น้องโมมันใส่โอเวอร์โค้ทขับเรือเหรอจะได้ส่งไปให้สื่อพี่โบส่งให้สื่อเองเลยบอกว่าเนี่ยคือชุดจริงๆที่ต้องค้นหามันมีเสื้อคลุมอยู่ใช่เปล่าไม่งั้นเขาก็หาแต่เสื้อขาวไม่ทราบตรงนี้บีมไม่รู้นะบีมกับชาไม่ได้ดูข่าวพี่โบมีส่งข่าวบอกยังครับผมว่าเนี้ยสำคัญมากเลยนะพี่ครับ
นะคะ นี่คือ
ตัวนี้ก็จะเป็นเพื่อประโยชน์ในการค้นหาคุณแตงโมเท่านั้นไม่กระทบกับเนื้อคดีนะครับ
ที่โบเขียนไปแล้ว นะคะโบเขียนไปแล้วตรงนั้นแล้วก็ โบก็พอบีมส่งมาแบบเนี้ย โบก็ไปขอรูปจากกติกมาจริงๆแล้วเนี่ยโบอยากได้รูปที่บีมบอกด้วยซ้ำว่าเป็นรูปที่โอเวอร์โค้ทที่แตงโมขับเรือคือตอนที่เราอยู่ที่ท่าเรือเราดูรูปกันเราบอกว่าไปทำอะไร มีหลักฐานให้เขาเปิดรูปให้ดูว่าทำอะไรเราได้ดูกันตรงนั้นนะคะและบีมเองก็อยู่ตรงนั้นด้วย แล้ว พอเขาส่งรูปมารูปนี้ด้วยความที่โบรู้สึกว่ามันต้องรีบด้วยความที่เป็นประโยชน์อ่ะคือด้วยความตกใจแล้วโบก็เลยโพสต์ไปแล้วก็บอกไปว่าเนี่ยเราอยู่ที่ท่าเรือเพื่อให้เขามั่นใจว่า โบอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ